ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันกนกลักษณ์อยู่กลางนะคะ เป็นผู้อำนวยการของสถาบันที่นี่นะคะ ศูนย์อบรมพุทธอุตสาหกรรมแพทเทิร์น ไอ ที นะคะ ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการจัดสัมมนาของสถาบันทุกครั้ง เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ช่วยส่งเสริมเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง และแนะนำวิธีการนำไปใช้อย่างเหมาะสม ความรู้ที่ดีต้องถูกต้อง ต้องตรงกับยุค ต้องตรงกับสมัย ความรู้เก่าเป็นแค่ความรู้ที่เคยดี ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ ดังนั้นสถาบันเนี่ยนะคะ เราก็เลยมีการพัฒนาองค์ความรู้อยู่ตลอดเวลา พัฒนาแล้วสำคัญต้องเผยแพร่ นะคะ เรามีกิจกรรมที่จะทั้งส่งเสริมส่งมอบความรู้เชิงลึกให้กับผู้เรียน ให้กับนักเรียนของเรา ให้กับนักเรียนของสถาบัน และเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะผู้สนใจผู้ที่ทำธุรกิจเรื่องนี้ เป็นแนวทางเป็นไอเดียเนี่ยนะคะที่จะให้ทุกท่านเนี่ยมีแนวทางที่จะเดินต่ออย่างเหมาะสม ในภาวะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเรากำลังเห็นว่านะคะ ในยุคธุรกิจนี้ มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง แต่ละรายเนี่ยนะคะก็จะหากลยุทธ์เพื่อที่จะปรับพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะไปต่อแข่งขันต่อ แข่งขันอย่างไร ไม่ให้เกิดกรณีของ Red Ocean เชือดเฉือนกันจน ไม่เหลืออะไร นะคะแข่งขันยังไงนะคะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะไปด้วยกัน แนวคิดนี้เนี่ยนะคะมีอยู่นะแต่ว่ายังขาดรูปธรรม สถาบันเนี่ยนะคะพยายามที่จะส่งเสริมเรื่องพวกนี้ เราไม่เพียงเป็นแค่ศูนย์กลางแต่เรายังพัฒนาแนวคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะคะที่จะส่งมอบให้กับทั้งผู้เรียนแล้วก็ผู้ที่เข้ามาขอคำแนะนำเพื่อที่จะให้อยู่ในธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน ต้องเรียนตามตรงว่าในฐานะของสถาบัน เราก็ทำหน้าที่เป็นสถาบันไม่ใช่เพียงแค่โรงเรียนสอน นะคะในการพัฒนาองค์ความรู้และเผยแพร่ นะคะแต่ในฐานะความเป็นครู ครูจะดีใจมากเลยค่ะ ถ้าคนที่เราสอนคนที่เราแนะนำ ได้หยิบจับนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ จะรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ การทำธุรกิจลดต้นทุนอย่างถูกต้องคือไปต่อเพื่อสร้างผลกำไร อย่าไปกดราคาค่าแรงนะคะอย่าไปลดทอนคุณสมบัติ ให้ลดที่การสูญเสีย นะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันคงฝากไว้เท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที ห้างแม็กแวลูบางบอน ได้มีการจัดงานสัมมนา Standard Sizing การเซตมาตรฐานไซส์เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยจัดขึ้นเพื่อให้ได้รับทราบถึงเรื่องหลักเกณฑ์การทำเสื้อผ้าเพื่อจำหน่าย Sizing หรือขนาดของเสื้อผ้าที่ใช้ในการทำเสื้อผ้า ซึ่งผู้ผลิตเสื้อผ้าและผู้เป็นเจ้าของ ควรต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง เพื่อทำให้เข้าใจในเรื่องของไซส์มาตรฐานได้อย่างชัดเจนและถูกวิธีการ ในการจัดสัมมนาในครั้งนี้ กล่าวถึงวิธีการและขั้นตอนการจัดไซส์มาตรฐานได้ด้วยตัวเอง และแหล่งข้อมูลเรื่องไซส์มาตรฐาน โดยวิทยากรอาจารย์กนกลักษณ์ดูการ ผู้อำนวยการศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Standard Size และเป็นที่ปรึกษาของโครงการ Size Thailand เป็นผู้บรรยายในงานสัมมนาในครั้งนี้ ทำให้ผู้ร่วมงานที่มารับฟังเข้าใจขั้นตอนการจัดไซส์มาตรฐาน และยังมีการกล่าวถึงกลยุทธ์การรับมือของตลาดในอนาคตทำให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจและได้รับประโยชน์จากการสัมมนาในครั้งนี้เป็นอย่างมาก นอกเหนือจากนั้นยังมีบูธทางบริษัทศรีวิไลการทอนำสินค้ามาเพื่อแสดง โดยบรรยากาศภายในงานมีผู้สนใจเข้าร่วมรับฟังการสัมมนาเป็นจำนวนมาก
คือปกติแล้วเนี่ยทำงานทางด้านพวกเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเห็นว่ามีการเกี่ยวกับพวก pattern อะไรเงี้ยก็เลยสนใจอยากจะมาลองดูค่ะ
คุ้มค่ะ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย อยากฝากทุกคนนะคะที่สนใจในด้านธุรกิจของด้านเสื้อผ้าให้มาที่นี่นะคะ เพราะว่าเอ่อได้ความรู้ในการใช้ใช้ในการบริหารอุตสาหกรรมของท่านได้จริงๆอะค่ะ
จะฝากเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะคะ ก็เพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองจริงๆ เหมือนเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อืมมันก็เหมือนได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆที่เราไม่ไม่ไม่เคยเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก่อนอื่นก็คือเรามีธุรกิจของตัวเองแล้วก็คือสนใจที่จะสร้างแบรนด์พัฒนาเอ่อให้เกิดความต่อยอดบางทีเอ่อธุรกิจค้าส่งหรือว่าอะไรอย่างนี้คือเหมือนเรานั่งอยู่กับที่รอรอร้านเอ่อรอให้ลูกค้าเข้ามาหาทีนี้การที่แบบเราเข้ามาฟังข้อมูลจากตรงอาจารย์น้ำตาลก็คือเหมือนเอ่อมันได้เปลี่ยนความคิดหรือว่าเปิดช่องทางความคิดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เชื่อว่าแบบมันคุ้มมากเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทีจัดงานสัมมนา Key Success ไขกลยุทธ์การสร้างแบรนด์และเผยกุญแจที่ทำให้การสร้างแบรนด์ประสบความสำเร็จ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทีได้มีการจัดงานสัมมนาเรื่อง Key Success ไขกลยุทธ์การสร้างแบรนด์และเผยกุญแจที่ทำให้การสร้างแบรนด์ประสบความสำเร็จ การจัดสัมมนาครั้งนี้มีขึ้นเพื่อกล่าวถึงการทำธุรกิจแบรนด์ให้เกิดความเข้มแข็ง ได้ทั้งชื่อเสียง ยอดขาย สามารถครองตลาดกลุ่มเป้าหมาย และเพื่อขยายฐานลูกค้าให้ถึงจุดสำเร็จของการสร้างแบรนด์ มีการแนะแนววิธีการปฏิบัติชี้วัดผลสำเร็จ พร้อมทั้งการตอบคำถามเพื่อไขปัญหาให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน โดยการสัมมนาในครั้งนี้ มีอาจารย์กนกลักษณ์ดูการ ผู้อำนวยการศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอที เจ้าของหลักสูตรการทำธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูป และการสร้างแบรนด์เป็นวิทยากรภายในงาน โดยบรรยากาศภายในงาน มีบูธแสดงผลงานของนักเรียน ที่ประสบความสำเร็จการสร้างแบรนด์มาจัดแสดงเสื้อผ้าและผลงาน นอกจากนั้นทางสถาบันยังมีการจัดบูธเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ร่วมเล่นเกม ลุ้นของรางวัลภายในงานอีกด้วย โดยภายในงาน มีผู้สนใจร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออัจฉริยามั่งคั่งนะคะ มาจากแบรนด์สัญชัย สนใจในเรื่องของยอดขายอะค่ะ มันมีสาเหตุหรือกระบวนการอะไรบ้างที่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น หรือว่าที่ขายได้อยู่แล้วเนี่ยไม่ ไม่ไม่ไม่ขายยอดตกลงไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ลองลองมาเข้าสัมมนาดู ที่สนใจประเด็นก็คือจากข้อแรกที่ว่าเป็นเรื่องยอดขายใช่ไหมคะ พอมาฟังปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าประเด็นทุกอย่างมันก็เกี่ยวเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ตั้งแต่ การดีไซน์งานออกมาเลยจนถึงกระบวนการผลิตหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจนถึง การกำหนดระบบรอบการขายต่างๆคือคือคือมันเกี่ยวเนื่องกันก็คือไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะประเด็นไหนที่ที่สำคัญน้อยสำคัญมากสนใจประเด็นไหนเป็นพิเศษมันเหมือนกับทุกประเด็นมันก็ควรได้รับความสนใจอะค่ะ คุ้มนะคะด้วยความที่เราอาจจะทราบทฤษฎีอยู่แล้วแต่ว่า พอมาเริ่มทำงานจริงหรือว่าในการ ปฏิบัติงานจริงๆลงมือทำจริงๆเนี่ยมันก็จะมีมีปัญหามี มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ manage คน manage ระบบงานเนี่ยเข้ามาตลอดบางทีเราก็แบบ ลืมไปว่าตอนนี้เราควรอยู่ตรงไหนของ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 ระบบงานของเราก็คือเออมันก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะฉันอยู่ตรงไหนแล้วฉันต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งคิดตรงไหนใหม่เพื่อให้มันเป็น เป็นเป็นกระบวนการที่ถูกต้องอะค่ะก็คือก็คุ้มค่านะคะเตือนสติเราว่าตอนนี้แบบว่าเอ๊ะไปคิดไปไกลถึงไหนคนเดียวเออเองหรือเปล่าค่ะ จริงๆก็เป็นเป็นประโยชน์มากทีเดียวบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยก็รู้แล้วนะแต่พอเจอปัญหาขึ้นมาในการทำงานเนี่ยก็จะแบบว่า เอองงงๆละจะแก้ไขไม่ถูกละเพราะฉะนั้น การที่มาที่นี่คือคือได้ได้ทราบว่า เมื่อเกิดปัญหาจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะ ที่จะแก้ไปในทางไหนมีสติกับตรงไหนโฟกัสกับตรงไหน ก็ก็คืออย่างที่ที่ที่แจ้งไว้ว่าถ้าทราบแต่ทฤษฎีบางทีพอเจอปัญหาเราก็อึ้งเหมือนกันนะคะว่าว่ายังไงต่อก็เชิญชวน คนสนใจนะคะลองมาว่า ว่าว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็แล้วแต่พื้นฐานหรือว่าทัศนคติของแต่ละท่านนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายโชคิน ภูวิมานนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ชั้นปีที่สี่ครับ ที่ผมมางานสัมมนาครั้งนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมสนใจใน การสร้างแบรนด์นะครับ ว่าจะสร้างแบรนด์ยังไงนะครับ ให้มีชื่อเสียงแล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้นะครับ ผมสนใจที่ว่าเออ มีประเด็นไหนบ้างที่จะสามารถทำให้เราเนี่ย สามารถนำไปกลับไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการสร้างแบรนด์ในการทำงานจริงเนี่ยครับ เพื่อทำให้เกิดยอดขาย ที่ประสบความสำเร็จครับ ประเด็นที่สนใจในการสัมมนานะครับ ก็คือ วิธีในการสร้างแบรนด์นะครับ ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสินค้านะครับ การช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่า ทางการโปรโมชั่นประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ในการสัมมนาครั้งนี้ได้กำนำมาเชื่อมโยงกันนะครับ เพื่อทำให้เกิด การ สร้างแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับ แล้วก็มีมูลค่า ในด้านของการตลาดนะครับ สำหรับการเข้ามาสัมมนาในครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ นอกจากจะได้ความรู้นะครับ ก็ยังได้ ได้รับการแชร์ประสบการณ์ดีๆ จากท่านอาจารย์ครับ ซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยนอกจากในด้านของเชิงวิชาการแล้วเนี่ยก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์ในด้านของตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้านะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานอื่นๆได้มากขึ้นด้วยครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับสำหรับการสัมมนาในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งในการสัมมนาเนี่ยก็จะมีการให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆนะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้จริงนะครับ หรือว่านำไปใช้ในการเรียนก็ได้นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่อมีความสนใจทางด้านการทำแบรนด์เสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าสมมติว่าทำงานอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ
และสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมการสัมมนาของทางสถาบัน ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางสถาบันจะมีการจัดงานสัมมนา การพัฒนาธุรกิจการเมนต์และธุรกิจขายส่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างแบรนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า เก้า แปด แปด สอง หก ถึง สองเจ็ด หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแพทเทิร์น ดอท คอม สัมมนาครั้งนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น